สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่อง ยูทูป วันไนท์นะคะ วันนี้แปมก็จะมาสอนวิธีถักไหมพรมจากบล็อกไม้นะคะ นี้ก็ถักกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นลายพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นลายพื้นฐานนะคะ ได้ความยาวนะคะ 70 เซนติเมตร แล้วก็จะวัดนะคะ ใช้สายวัดนะคะ พอได้ถึง 70 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะมาเพิ่มหลักนะคะ เพิ่มหลัก 3 หลักนะคะ ตรงนี้ 42 43 44 45 นะคะ เราก็จะมาถึง 45 นะคะ ก็พอนะคะ แล้วก็ถักลายลูกฟูก E ต่อเลยค่ะ ทำจนได้ความยาวนะคะ นี่มีแพทเทิร์นด้วยนะคะ ทำจนได้ความยาว 70 80 85 นะคะ ก็เสร็จก็ถอดออกจากบล็อกนะคะ ก็ทำชิ้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำจนเสร็จนะคะ ก็ทำเสร็จจนก็ถอดออกจากบล็อกแล้วก็เอามาเย็บประกอบกัน ก็จะได้เป็นกระโปรงค่ะ บ๊ายบาย